สวัสดีค่ะอย่าฟ้าวไป ได้ข่าวว่าเอาแนวกินมาฝากพี่น้องไทหมอลำเฮาได้หยังแหน่
ได้ลาบไก่
เออได้หยังอีก
แล้วแกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง
เออ
แล้วก็ต้มไก่แล้วก็ขนมจีน
ได้หยังแหน่ ป๊าดเหลือแต่หม้อแล้ว
หมดละขายดีสุดก็น้ำยา
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แม่น้องแก้มเอาอั่นแนวอยู่แนวกินมาฝากมื้อนี้แสดงอยู่บ้านเกิดน้องแก้มแม่นบ่นี่เออ
แม่นบ้านเกิดเลย
บ้านเกิดเมืองนอน
เออ เอาแนวกินมาฝาก
บ้านแม่ห้างจากเนี่ยบ่จากกิโลเองบ่จากเมตร
ติ
สองสองร้อยกว่าเมตรมั้งสอง
แซ่บหลายกินแล้วบ่หั้นนี่อิ่มว่าซั้นกินข้าวปุ้น
โอ้แม่ก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้ได้เฮ็ดสมทบกันไป
อืมอืมๆแซ่บว่าซั้นพี่น้องพู้นน่ะข้าวปุ้นเหลือเต็มอาญะอยู่
น่ารักมาก
อืม
ขอบคุณ เอฟ ซี น้องแก้มนะครับถือว่าต่อชีวิตได้หลายชีวิตในมื้อนี้ได้กิน
อืม แม่น
กินอิ่มเฮ็ดงานเต็มที่เพื่อพี่น้องผู้อยู่อ่าหน้าฮ้านแล้วก็
อืม
พี่น้องความสุขที่เบิ่งหน้าหน้าจอนำเนาะแม่เนาะขอบคุณที่ฮักแพงน้องแก้มเด้อนี่ล่ะน้องมานะก็เลยได้เพิ่งบุญบารมีก็เลยได้มาตำกินเองล่ะนี่มื้อนี้
อืม เอ้าคือว่า จั่งซั้นคือบ่กินต้มไก่เพิ่นนี่
กินแล้วแม่เพิ่นเตรียมให้ดีคือหยังนี่เบิ่งแหน่
โอ้นี่ติเพิ่นตักใส่ถ้วยให้นี่ติของน้องมานะเออ่พู้นน่ะอืมนี่ๆของน้องมานะกิน
อืม แม น โอ้ย มีดบ่เข้าเว้ย
เบิ่งลีลาตำหุ่งบักหล่าโทรศัพท์ตั่วล่ะแม่นบ่นี่แม่นมันคือเป็นรูป
แม่นโทรศัพท์น้องมานะนี่ล่ะ
บ่แม่นอั่นคนโทรเข้าอยู่บ่มันคือเป็นรูป
เฮ้ยกลับไปนอนไปนอนหน้างานคุณตีขอนแก่นสิ
แม่นจ้ะไปพู้นล่ะ อั่นอิหยังเกาะหนองสองห้อง อืมอืมมื้อนี้เราแสดงอยู่อั่นอยู่อิหยังเกาะนี่เอิ้นว่าหยังบ้าน
จักบ้านหยังบุ
ว่าเฒ่าภูแคนแลนด์บ้านเข้าชัยภูมิราคาบัตรแปดสิบบาทสอดแจ้งในมื้อนี้พี่น้องพากันออกมาเบิ่งหมอลำมาโต้ลมหนาวเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องมันสิมาหลายอยู่ดอก โอ้ยตำแซ่บคักนี่ล่ะเขาจะมาตำบักหุ่ง
อืม
เอ้ยตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้น
อ๋อบ่มีถ้วยเตี่ย
อันถ้วยซื้ออั่น
อันนี้ครับอันเคย ผมสื่อฟังบนครับ
เอาบ่มีเงินแหม
เอา
<laughs>
ย่างไปเอาไป
เอ้ยมีดมันเข้าบ่ล่ะนั่นน่ะใส่บักนาวอืมมื้อนี้บักหล่าได้ตำข้าวปุ้นกินพี่น้อง <coughs> ตำส้มข้าวปุ้นพู้นน่ะเฮ็ดเป็นเป็นดีเฮ็ดคือคือดี อายุเท่าใดแล้วผ่านวันเกิดมาว่าหั้นนี่
สิบเก้าปีคร
ครบ ครบรอับสิบเก้าปีถ้วนสิบเก้าปีบริบูรณ์ม่วนว่าซั้นสร้างตำนานว่าซั้นโอ๊ยบ่ได้ไปนำดอกเบิ่งคลิปอยู่บ้านม่วนก็เบิ่งก็เบิ่งแล้วก็ม่วนนำ
บ ใช่ไหมครับ
อืม
โอกาสหน้าฟ้าไม่ไปเล่นใกล้ๆกันแวะไปหาเล่นน้ำกันเนาะ
เออเฮ็ดอีกเฮ็ดอีกสิไปอยู่ อืม เป็นตาแซ่บแท้ เราแสดงจักโมงมื้อนี้ ขึ้นจักทุ่ม
วันนี้สามทุ่มครับ
สามทุ่มสอดแจ้งเนาะ สนามก็กว้างขวางดีมามา
สัว ตำตัวตำเอย
เออ พู้นน่ะ แนวกินเพิ่นน่ะ บ่ใส่บักหุ่งเลยตั่วนี้แหม
ว่า
ตำข้าวปุ้นของแท้
กินง่ายอยู่ง่ายเด้
กินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่าย
ต้องกินง่ายแม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแม่มา
คุณแม่ว่าจะเอาแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่กัน
อ๋อ
อืม หา ได้กับข้าวกับน้ำแล้ว <coughs> กินเรียบร้อยแล้วข้าวปุ้นเพิ่นว่าหั้นนี่ล่ะพู้นน่ะ
กินไปละนั่น
แนวกินน้องมานะ
เอาซื้อซอยกัน
แน่ พอดีล่ะ ได้มาถือ <laughs> เฮ้ย จั่งแม่นเนาะ ไสได้น้ำไปน้ำกินน่ะ
มากินกันยังบ่ได้อยู่
เออ น้ำกินอยู่ฝั่งพู้น อยู่คนละฝั่งบัดนี้
มาพี่เฮาเต้นเฮาอยู่พี่
ย่างดีดีเด้อมันตกหลุม กับข้าวสิคว่ำ <coughs>
มามากินข้าวไปนี่เต้นนี่กินข้าวไป กินไป
มามากินข้าว
สามรอบแล้วค่ะ
มาพี่มาพี่กับพี่
โอ๊ยบ่ผอมง่ายดอก
แจกเพิงแจกเพิง
<laughs> โอ๊ย ยังแจกเผิ้งนางเอก พระเอกบ่ได้นำติ
บอพระเอกมี
มาใส่ถือ
พระเอกบ่มีอันนั้น
<laughs> บ่มีโควตาบ่ พระเอกบ่มีโควตาได้น้องผึ้งนำเขา เขาแจกแต่นางเอกพะนะ
ขอบคุณครับมากินด้วยกันครับพี่มา
เอาครับ โอ๊ย ฉันมักเต้นเธอหลายเป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันมักมักความระเบียบเรียบร้อยนี่
อืม
เอากินข้าวแซ่บแซ่บบักหล่า แต่งหน้าแต่งตา
ขอบคุณครับ
แสดง ขึ้นแสดงสู่พี่น้องเราเบิ่งสร้างความสุข เออเอากินแซ่บแซ่บ
นั่ง
ส่งบักหล่าเข้าเต็นท์แล้ว <coughs> ครับ กินข้าวกินข้าว
มาบ่กินแล้วใส่แล้วตอนนี้ห่วย
ใส่ <coughs> แจกเบิดไปแล้วเนี่ย
แจกเพิงบ่รู้ว่าไผได้หรือบ่ได้แน่ แต่ว่ายังหาแต่เต้นนางเอกผู้ชายไม่ได้เพราะว่าผู้ชายไม่มี
ใส่ พู้นอยู่ทางพู้นนางเอกอะ <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรต้องอ่านปากบ่
เบิดแล้ว
นี่เด้ อั่น เต้นพี่อิหยัง
ให้เบิดแล้ว
เอาเต้น พู้นเด้นางเอกอยู่พู้น
ให้แล้ว
พู้นเด้เต้นรักแพงอะ
ใส่บ่คันเห็นทางแพงอ้อบ่
นั่น นั่นนั่นเต้นอยู่หั้น เขาแต่งหน้าอยู่หั้น
พี่เข้าได้ไหมโป้อยู่บ่
ไป โอ๊ย คนอยู่เต็ม เอา เอา ถ่ายบ่ได้เพิ่นถอดเสื้อพี่น้องขออภัย แม่สมปองเพิ่นเหมา อั่น ผึ้งมาแจก <coughs> นางเอก ครูผึ้งก็เลยย่างแจกเต็นท์นางเอกซุเต็นท์ แต่ว่าเต็นท์นี้หนูบ่ อั่น แงหน้าเข้าไปเบิ่งแล้วถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ มัน เขาถอดเสื้อผ้า ฝากพ่อพ่อแม่แม่มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราสาวน้อยลำเพลิน show วันนี้ด้วยนะคะ ที่ชัยภูมิ ราคาบัตรหน้างานแปดสิบบาท สอดแจ้งเด้อพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วฝากเบิ่งคลิปให้จนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา เบิ่งคลิปแล้วแล้วกดไลก์ให้นำแหน่ กดไลก์กดแชร์นะคะ กดติดตามคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพเป็นกำลังใจให้กัน
โอ้ ท้องเหม็นมาก
สิได้ เอาหนีหนีหนีเอ้ย จั่งใดแล่นหนีกัน เอา <laughs> ย้านคนหล่อ
เบิดแล้วเนาะ เบิดแล้ว
เอาคือเหลือหลายแท้ซั้นน่ะ
ข่อยเด้
ติ เออเอาเอาเบิดหั้นน่ะ
ข่อย <laughs> บอมันยังอยู่
<laughs> ข้อย
อ๋อ น้องหมิว
เออ เหลือน้องหมิว
น้องหมิวอยู่ไหนไม่รู้
น้องหมิวนั่งไหนน้อน้องหมิว
นั่งเต็นท์ใหญ่ เดี๋ยวเอาไปให้น้องก่อน
ไป ไปให้น้อง อันนี้เต้น เต้นน้องอยู่ไส
อ้าวนั่นคือมีซุมผู้หญิง
เต้นผู้ใดล่ะ โอ๊ย เพลงลิขสิทธิ์บ่น้อพี่น้อง ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ
พ่อสวัสดีค่ะ
พระเอกหัวกะมาฮอด บ่แม่นน้องนั่งนี่บ่
พระเอกหัวกะฮอดแล้วเขาจะขึ้นห้านแล้ว
หัวกะมาฮอด เออ
อันนี้ผู้หญิงไหม
กอกกอกเบิ่งกอกกอกผู้ใดนั่งนี่ เต้นผู้ใดน้อนั่งนี่
เต้นผู้ใดนะเนี่ยค่ะ
เหนมีผมผู้หญิงอยู่ดอก
แม่มีเสียงตอบรับจากไหม
เปิดไปโลด
อ๋อต้อลุงหรือเปล่า
เออ โต้รุ่ง
ต้อลุงใช่ไหมอ๋อทำไมมีสุมหมอลำ
<laughs> เอาตามล่าหาเต้นนางเอกก่อนบาดเนี่ย เหลือผู้ใดแหน่ทันได้ได้ พี่น้องคะ คลิปนี้เราก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ย้านติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าเล่นเพลง
เหลือน้องหมิวไม่เจอ
ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ